สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ ไลฟ์ Cat cat พาเพลินนะคะ วันนี้พามาดู ขายผักค่ะ จะหมดแล้วนะคะวันนี้
เนี่ยครับ ได้แล้ว เท่าไหร่ครับ อันนี้ของพี่ผมของใจนะครับ
ครับผม ที่หวานน้อย หวานน้อยหวานน้อย ครับ สองกระดี
ขายผักกันจ้า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ Cat cat พาเพลินนะคะ วันนี้เรามาขายผักหน้าปากซอยกันจ้า กำละสิบบาทนะคะ อันนี้ต้นละสิบบาท
พอแล้วครับ
โอ้งามเลย
จ้า ต้นละสิบบาทนะคะ จะหมดแล้วนะคะ เหลือ เหลือกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลือแปดต้นนะคะ วันนี้มาขายกรีนคอสหน้าปากซอยจ้า ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเหลืออยู่สามกรัมนะคะ จะหมดแล้ว
ไม่ให้เข้า
<laughs> ค่ะ ยายรัตขายกาแฟนะคะ วันนี้หนาวนะคะ หนาว <laughs>
คือ หนาว
วันนี้หนาวหนาวนะคะ
หนาวมากเลย
อืม
ไม่ได้ท
ขายดิบขายดีนะคะ ยายรัตคนลุม <laughs>
ำร้านก็ขับรถ
เอ๊ะน้อง
บ้านเรา ขับรถโคตรเร็วเลย
อันนี้ร้านยายแมวนะคะ Cat cat พาเพลินนะคะ
แมวยิ่งหูไม่ค่อยดี
<laughs>
ต้องเอาหม้อหมา
ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะ อ่า ผลไม้ก็มานะคะ ขอบคุณมากมายเลย แล้วก็มีรถเข็นขายผลไม้นะคะ เช้าๆทำมาหากินนะคะ ผักสดนะคะ ผักสด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะคะ
แต่ไม่รู้ผมยังไม่รู้เลย
อ่า นี่ แล้วก็นั่นร้านปาท่องโก๋นะคะ กาแฟ ปาท่องโก๋นะคะ เช้าๆ โจ๊กนะคะ แล้วก็มีผลไม้มาขายด้วยนะ อันนี้ร้านของ Cat Cat นะคะ Cat Cat พาเพลินนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เหลืออยู่ประมาณแปดต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้นนะคะ ต้นละสิบบาทเองนะคะ ถูกมากนะคะ
นะ สับปะรด
ขึ้นจะขึ้นสักสิบห้านาทีนะคะ ไม่ได้เอาแบตสำรองมาเลยนะคะเพื่อนๆ แบตมีอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะไลฟ์ได้กี่ กี่นาทีนะคะ นี่ดูผัก ดูผักของ Cat Cat ค่ะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ Butter Punch นะคะ Butter Punch อันนี้ Green Cos นะคะ Red Oak หมดไปแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ นี่ Green Cos นะคะ สวยมาก ขายต้นละสิบบาทนะคะ
บัตร สองถุง บางอันก็บอกว่า ต้องค่อยๆ พอเข้าอ่ะไม่ค่อยดีแล้ว
ฮะ เอาไปขายค่ะ
ครับ เวลาลุกดูต้องเอ็นดีๆ ครับ วันจันทร์ก็จะมา
ครึ่งช่ายเหลือสามกรัมนะคะ
นี่สบายสบาย
ครึ่งช่ายเหลือสามกรัม ตอนนี้เหลือแปดต้น <laughs> ใกล้หมดแล้ว นี่คนขยันเดินตั้งแต่เช้า <laughs> ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ จะงวดใหม่อีกแล้วเหรอยายพร จะงวดใหม่แล้วเหรอ งวดเก่าสองร้อย
ลืมแล้ว
<laughs> แป๊บแป๊บจะงวดใหม่อีกแล้ว
โอ้ยโป่งเยอะเลยอ่ะ
เสือไปไหนเสือ เสือไปทำงานกับแม่นะคะ หนูเจ้าเสือไปทำงานกับแม่ <laughs>
เอาขึ้นช่ายให้เราเนอะ
เอาใส่ถุงเลยยายรัต เหลือสามกรัมนั่นแหละยายรัต นั่นน่ะถุงดึงอะไร ขอบคุณค่ะ
แม่เดี๋ยวเราไปใส่ถุงแล้ว
จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปจัดการเด็ดใบมันกินแล้วเราก็เอาต้ม
<laughs>
ไม่เคยปลูกไว้นะงามนะ ใครไปเด็ดตรงแถวนี้จะตาย ไม่รู้เป็นประจำเดือนหรือเปล่ามันเน่าเลย
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้มันเน่าเลย ขอบคุณค่ะ โอ้ลืมเก็บ
สิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ